โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา ตั้งอยู่ริมถนนสายสกลนครกาฬสินธุ์ หมู่ที่เจ็ด บ้านใหม่พัฒนา ตำบลสร้างค้อ มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบ ไร่ จัดเป็นพื้นที่ปลูกสร้างอาคารเรียน อาคารประกอบ สิ่งก่อสร้าง สนามกีฬา ประมาณ ยี่สิบ ไร่ โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ติดกับลำน้ำพุง และอุทยานแห่งชาติภูพาน บรรยากาศร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เขตบริการโรงเรียน หนึ่ง บ้านใหม่พัฒนา สอง บ้านภูพานทอง สาม บ้านดอนแคน สี่ บ้านถ้ำสีแก้ว วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาเป็นโรงเรียนดีเด่นด้านวิชาการ และเป็นศูนย์กลางของชุมชนด้านสุขภาพ ชุมชนให้ความเชื่อมั่น และส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พันธกิจโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ประชากรในวัยเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ครูและบุคลากรในสถานศึกษามีจำนวนทั้งหมด สิบสอง คน โดยมีนายประพันธ์ ตันวัฒนา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เปรียบเทียบจำนวนนักเรียน สาม ปีย้อนหลัง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน การสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉลี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉลี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉลี่ยเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉลี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และโรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมหลักเพื่อลดการแพร่เชื้อโรค เจ็ด ข้อ โดยโรงเรียนจัดรูปแบบการเรียนแบบออนไซต์ มีจุดคัดกรองก่อนเข้าสถานศึกษา จัดการเรียนการสอนโดยเว้นระยะห่างภายในห้องเรียน สวมหน้ากากอนามัยในชั้นเรียน มีการเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหาร มีเจลแอลกอฮอล์หน้าห้องเรียนทุกห้อง และโรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และกำหนดนโยบายป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา ทางโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่รับชมการนำเสนอผลงานของโรงเรียน ขอขอบคุณค่ะ